ผึ้งคามก่อแดงจ้า
ยัง ยังงามครับ
โอ้ขาตันดีแฮะงานเอ้าพี่น้อง ไข่บัดนี่สองดอกจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะวันนี้พาพี่น้องเข้าป่าจากพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอพุนทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะหลังจากเมื่อวานนี้ขึ้นเขาสูงจ้ะพี่น้องพาพี่น้องไปหาเห็ดเพาะจ้ะเบิ่งบรรยากาศงามๆเนาะพอประเมเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเขาก็มาค่ำใจพี่น้องเลยปล่อยคลิปลงค่ำเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
วันนี้มาหาเห็ดดินจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปชมกันจ้าดูน้ำสาวอยู่อีบ้าวในเบิ่งจ่าสีโศกสีหมานบ่จ้าหลังจากฝนตกมานี่ก็สามมื้อแล้วจ้ะไปกันเลยจ้า
ครับ รุ่นมึงครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ป่าล่างครับหาเห็ดดินครับพี่น้องสิมีเห็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้
อ้าวมื้อนี้เขาป่าล่างจ้ะพี่น้องผึ้งคาม ดอกแหลกแหกหมานจ้า
เออ
ก่อแดงจ้า
ยัง ยังงามครับ
ต่างเคยเลอะเลยเนาะโอ้
อืม
ยหาขาดังปุ๊ผึ้งคามจ้าขาลายเลือดจ้าเห็ดผึ้งคามจ้า
อากาศก็ยังครึมอยู่เนาะ
จ้าโอ้ขาตันดีแฮะผึ้งขาลายจ้า
อ้าวเห็นแต่ดอกบานเพิ่นใกล้ๆครับพี่น้อง
เอ้ย
ใครอยู่ยังมีจูมเนาะ
เห็ด จ้าเห็ดออกข้างทาง <laughs> นั่นเอ้า งามแห่งใจพี่เนาะเสียที่แต่บหลายเนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับ
อ้าวสัญญาณที่ดีแล้วละจ้ะคือบ่เป็นแถวนี้อุ้ยดอกนี้งามแฮะถือฝนเหลือมมุงมุงเลยเอาได้จิ้มแล้วจ้ะพี่น้อง
คันว่าเห็นมั่งครับพี่น้อง
งามโอ้ยผมตะลุกโคกจ้าเอาสองดอกจ้ะเพิ่นเกิดอยู่หลีเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย
อืม
ขาตันได้อายแนวนี้นั่นอีหลีงามแฮงจ้ะ
งามๆเลยครับ
โอ้
เห็ดอึดกับแบบนี้แล้วครับพี่น้อง
ย แม่งก็อยากคนก็อยากเนาะ
เอาขาเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ยังสดได้อยู่ครับ
มาท่านพอเป็นหมู่อยู่จ้ะพี่น้อง
พิสูจน์เบิ่งนี่ เห็ดหยัง
เห็ดแดงจ้ะ
เห็ดแดง อีกบ่
จ้ามาบานนี้ ว่าจะของงามเนี่ยนี่
โอ้ขาบ่ใหญ่คือหมู่เนาะ
นี่จ้ะ ขาเพิ่นสองดิ แฝดจ้ะพี่น้อง งาได้แบบนี้สองเลยเนาะ
แม่นครับ อ้าวขาดีครับ นั่งถ่ายอีกแล้วครับพี่น้อง
มา เรียนสนิทเฮ็ดอีกแล้วจ้า นี่ขา ขาลายเลือดจ้ะพี่อีกดอกนึง ดอกแข็งดีแฮงจ้ะ โอ้ยบานก็เอาเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ดอกโงกเหลืองจ้า สองดอกจ้ะ เอ้าพี่น้อง ไข่บัดนี้อ้าย สี่ สี่ไข่อ้าย มาหันเก็บบานเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
สัญญาณที่ดีแล้วจ้า ฝนตกหึม อ่ะ เดี๋ยวเล้าขาเลย <laughs> อ้ายเห็นจูมเลยอ้าย นี่จ้า เอ้าคืออะไรจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เมื่อวานเราบ่ได้มาเนาะ
แม่นครับ
เอ้าบานก็เอาจ้ะ ช่วงนี้ช่วงเฮ็ดหายากจ้ะ หาฝนดีเลยอ่ะรอลุ้นกันเนาะว่าสิได้เก็บเฮ็ดหยังจ้ะบาน แกงตืมกันจ้า ดอกหนึ่งจ้า พ่อไข่จ้ะ
แม่นป้ามีสงสัยครับผมเราบ่เคยเก็บเนาะ
แม่นนะบาดเบิ่ง เอ้า
อ้าวละโงกอยู่ครับพี่น้อง
ละโงกขาวจ้ะเพราะว่าละโงกเพิ่นสิมีดอกเนาะจ้ะ
ครับผมมีรูปดอกครับพี่น้อง
นี่รูปดอกเพิ่นนี่ขาเพิ่นจ้ะอ้าว หนึ่งข้ามอีกแล้วจ้า อืม
ฝนก็ตกแล้วครับพี่น้อง ก็สิรอหาเบิ่งอีกจะข้าวเนาะ
จ้า
เป็นตาแห้งครับพี่น้อง เฮาก็อยู่ไกลบ้านแน่ครับ หาอีกจะข้าวคันบ่มีก็สิออกเมื่อสรุปผลงานอยู่บ้านแล้วครับพี่น้อง
ไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งเนาะ
ครับผม
ไปกันแล้วจ้า
ครับผมก็เดินทางมาฮอดบ้านเนาะแม่พ่อมีฝนก็ยังบ่ทันเซาตกอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะ เปียกมาเลยจ้ะพี่น้อง
เอาเบิ่งสรุปผลงานครับพี่น้อง ได้บ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะได้แกงอยู่จ้ะมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม เอาเบิ่งเฮ็ดมีเฮ็ดหยังแหน่ เอาเทลงเลยก็ได้แม่พ่อมีเฮาสิล้างรวม
โอ้
ผลงานเฮ็ดครับพี่น้องก็ได้แกงอยู่ครับ แต่ว่าได้บ่หลายเนาะมีเฮ็ดหยังแหน่แม่พ่อมี
เป็นเห็ดรวมเนาะ มีเห็ดเผิงข้ามจ้ามีเห็ดละโงกแดงแดงบางจ้ะ แล้วก็เผิงขาลายเลือดจ้ะพี่น้อง กอแดงแกงหวานมีดอกหนึ่งจ้าเฮาก็สิแกงรวมๆเนาะ
ครับผม อันซ้ำนี้ยังแกงได้เนาะ
จ้ะ
ไอ้เห็ดละโงกนี่ครับพี่น้อง
ละโงกบานจ้ะ
แกงใส่หมูได้ครับเพราะว่า
แกงเด็ด
เดินทางบ่ไกลเนาะ
แม่นจ้า
บ่มีหยังครับครับพี่น้องเอาหลังจากนี้ก็สิให้แม่ป้ามีล้างครับพี่น้อง ล้างก็สิล้างสองน้ำปกตินี่แหละครับพี่น้อง ถึงขามเนาะมีแต่ขาตันๆเด้อครับนี่
ใส่กะละมังใหญ่เลย
ครับผม ตัวนี้ที่ว่าบ่มีดอกเนาะ
จ้ะ ขาตันดีเด้อจ้ะ โอ้ยฝนตกดีแห้งจ้ะ รอลุ้นกันเนาะว่าเฮ็ดหยังสิออกเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับ เอาสิแกงด่วนครับพี่น้องบ่ได้เล้าขาไว้เนาะ
จ้ะ
เล้าเลยครับเพราะว่าเฮ็ดบ่หลายครับพี่น้องเล้ากับนี่ล้างกับนี่เลยครับ
มื้อนี้สิเอาเฮ็ดเพาะที่เฮาเก็บมาว่านใส่น้ำเนาะ
ครับผม โอ้เห็ดกอดอกนี้เนาะ
จ้ะ ผ่าสามผ่าสี่
มีดอกเดียวครับพี่น้อง
พอดอกเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ดอกใหญ่ครับ
แต่ว่าคันเฮ็ดหลายต้องเล้าขาก่อนเนาะจังมาล้างครับพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้เฮาแบบด่วนเลยครับเพราะว่าเฮ็ดบ่หลายครับพี่
โอ้ฝนก็แห้งไปหนาเนาะ
เห็ดละโงกนี่ก็เห็นไข่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ได้ไข่ละโงกขาวไข่หนึ่งแล้วก็ละโงกเหลืองก็ได้หมู่หนึ่งเนาะ
แม่นครับ ส่วนมากก็จะมีแต่ดินในขาเพิ่นนี่แหละเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำดอกน้ำหยังเพิ่นก็สิ บ่ปานใดดอกครับพี่น้อง เออตกแห้งขนาด
จากออกจากป่าป่าออกจากป่ามาแห้งๆขนาดเนาะ
ครับผม
มาหอดบานแห้งขนาดกว่าเก่าจ้ะ
ขาตันดีเบิดครับเห็ดผึ้งคามเนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดที่แซ่บเด้อครับอีกชนิดหนึ่งเนาะ
จ้าแต่ว่าต้องแกงให้สุกเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดทุกชนิดต้องแกงให้สุกจ้ะเห็ดชนิดนี้ถ้าแกงบ่สุกนี่เมาได้เลยจ้ะ เราจะเอาใส่หม้อเขาจังปาดนะพอปลาหมี่เนาะ
ครับผม อันนี้ฝนสาดครับพี่น้อง เอาก็สิเอาสำพอดีคำเนาะ
จ้ะ ความเป็นซุกเร็วจ้ะพี่น้อง
พาสี่พาสองแล้วแต่ครับพี่น้อง แล้วแต่คำเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยกอแดงดอกนี่ กอแดงแกงหวาน น้ำกอแดงนั่นละสิออกใส่หมูเนาะ
ดอกเดียวก็มีผลเด้อครับ
มื้อนี้ได้ดอกเดียวทนๆเลยจ้ะ
ถ้าเพิ่นสีแห้งๆแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
คันซื่นหลายเพิ่นก็บ่มักครับเห็ดกอส่วนมาก มักซื่นนี่คือเห็ดละโงกเนาะ
จ้ะ เห็ดละโงกนี่มีรุ่นอยู่พอปลาหมี่เพราะว่ามันเฮาได้ เฮาได้ไข่ก็มีจ้ะพี่น้องได้ไข่ละโงกขาวดอกนึงเนาะ
แม่นครับ ครับเรียบร้อยเนาะ
จ้า เอาใส่หม้อจ้ะบัดนี้พี่น้อง ส่วนมากแม่ปลาหมี่สิบ่ได้แกงเนาะ อุ้ย บ่แม่นน้อยเด้อจ้ะพี่น้อง
อ๋อเดือดเลยเนาะ
จ้าเห็ดเผาะเฮาจ้ะพี่น้องหลังจากเหลือเหลือจากแพ็คเนาะ
ครับผม
ใส่ลงไปเลยจ้า
แต่เพิ่นสิบ่หึงแห้งปานใดคือเห็ดผึ้งก็ได้ครับเห็ดเพาะ
เพราะว่าเฮาก็ลวกไว้แน่แล้วจ้ะ
แม่ อ๋อได้ที่แล้วครับพี่น้อง
จ้า
สมติวเนาะ
จ้า ใส่ส้มติ๋วก่อนจ้า ปรุงจ้าพี่น้องปลาแดกเจ้าของเฮ็ดเองเด้อจ้าปลาใส่ตุ่มจ้า
ปลาแดกครับ
น้ำปลาจ้า นัวจ้าเพราะว่าใส่หลายรอบนึงหันเนาะใส่บ่หลายจ้าบัดนี้
ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
จ้า
ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง
แมงลัก
หรือว่าผักอีตูเนาะ
จ้ะปลูกเองเด้อจ้ะพี่น้องนี่
อ้าว
อู้ยหอมห่วยๆจ้า
พร้อมเนาะ
จ้า
เอาอาหารของเราก็พร้อมแล้วครับพี่น้อง หือ
แกงเห็ดจ้า
แกงเห็ดครับพี่น้อง
เห็ดรวมเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
มีเห็ดเพาะนำเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดเพาะเห็ดละโงกเห็ดเผงอุ้ย มาเด้อจ้ากินข้าวนำแม่ปามีจ้าข้าวเช้าเด้อจ้านี่
วางลงเทลงเลยก็ได้ครับ
เอากินเบิดจังตักใหม่เนาะ
ก็ได้เวลากินข้าวแล้วครับ
แม่นจ้า
มื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดแต่ว่าได้บ่หลายครับพี่น้องฝนก็ตกเห็ดก็บ่ออกแน่เนาะแม่ป้าหมีเนาะ
จ้า
เลยมาทำเมนูให้พี่น้องเบิ่งครับ
มื้อนี้ก็กินข้าวกับลูกสาวเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม เอาป้าหมีทักทายพ่อแม่พี่น้องฮะแน่
สวัสดีค่ะ
ป้อหาเลยเนาะ
ปหกจ้า
ป้อหกบ่โอ้ยหลง
สิบสองปีแล้วจ้าพี่น้องมาจ้ากินข้าวนำกันจ้าผลงานเฮามื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้าป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าฝนตกห่ำพร้อมเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
พอดีแล้วจ้าตอนนี้ก็ฝนตกกินข้าวกับแกงเห็ดฮ้อนๆจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันนี่เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมหลังจากนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวครับพี่น้องแกงเห็ดนี่เฮาหามาได้แล้วเนาะ
จ้ามาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า